มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สุชาติชูบิ๊กตู่เป็นแบบอย่างนำทัพพาประเทศข้ามวิกฤต ขอบคุณลุงตู่มอบโอกาสทำงานและตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน ภูมิใจได้เป็นลูกน้องได้สัมผัสหัวใจของนาย 12 กรกฎาคม 2566 นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าลุงตู่คือนายที่มีแต่ชาติบ้านเมืองประชาชน ลุงตู่รักและปกป้องสถาบันเป็นสิ่งสำคัญ ทุกอุดมการณ์ของท่าน ผมจะทำตามแบบอย่าง ขอบคุณลุงตู่ที่มอบโอกาสให้ผมทำงานในตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ผมเองภาคภูมิใจ เพราะได้ช่วยเหลือพี่น้องแรงงาน ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเคียงคู่ไปกับลุงตู่ ซึ่งลุงตู่นับเป็นหัวใจหลักที่ทำให้การช่วยเหลือทุกๆ ครั้งประสบผลสำเร็จ สิ่งที่ผมชื่นชมลุงตู่มากๆ ก็คือการนำทัพพาประเทศ ข้ามผ่านสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ซึ่งผมก็เป็นฟันเฟืองส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยลุงตู่ดูแลพี่น้องประชาชน และผมได้เห็นความทุ่มเทเสียสละของลุงตู่ที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ประเทศของเรารอดจากวิกฤตโลก ทั้งทางด้านสาธารณสุข ดูแลรักษาชีวิตของทุกคน รวมทั้งครอบครัวในด้านเศรษฐกิจ ด้านการลงทุน ด้านแรงงาน ทางด้านรักษาการจ้างงาน สวัสดิภาพของพี่น้องคนใช้แรงงาน ประคับประคองกว่าจะถึงวันนี้ สุดท้ายนี้สิ่งที่ผมภูมิใจก็คือได้เป็นลูกน้อง ได้สัมผัสหัวใจของนายที่มีความรักชาติบ้านเมือง สถาบันพระมหากษัตริย์ รักพี่น้องประชาชน ยิ่งชีพ นี่แหละคืออุดมการณ์ที่ผมต้องจดจำรักษาเอาไว้ ทำตามแบบผู้นำที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ